อยู่ในรายการเนี่ยคอปเตอร์นิ่งมากเลยนะ ไหนลองแสดงสีหน้าหลากหลายอารมณ์ให้พี่ดูหน่อยสิ
ครับ
เริ่มจากโกรธ ไหนลองหัวเราะสิ ไหนเราเศร้าล่ะ แล้วยิ้มดีใจแบบสุดๆไปเลย
ทำไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ ลองยิ้มดีใจอีกที
ทำไม่ได้ค่ะ
เอ๊ะทำไงนะ งั้นต้องเจอสิ่งนี้ ลองดูนี่
โอ้ ผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟนี่นา โอ้สุดยอดไปเลย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line @